ไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศที่คุณสุวิทย์บอกเอาไว้เมื่อช่วงที่แล้วนะคะ
ครับ อืม
ก็ไปคว้าถ้วยรางวัลจากเวทีแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ที่ประเทศรัสเซียถึง เจ็ด รางวัล แล้วแถมพิเศษกว่านั้นอีกค่ะ ยังพ่วงตำแหน่งแชมป์โลกอีก สอง ประเภทนะคะคุณพีรพลอนุตตรโสตจะมีรายงานให้ทราบค่ะ
โอ้
คณะนักเรียนตัวแทนประเทศกลับสู่แผ่นดินไทยด้วยความชื่นมื่นกว่าครั้งไหนๆครับ เพราะเป็นครั้งแรกที่เด็กไทยสามารถคว้ารางวัลใหญ่จากการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์กลับมาได้มากที่สุด โดยเฉพาะรางวัลแชมป์โลกหนึ่งเดียวของการแข่งขันประเภท robot soccer หรือหุ่นยนต์เตะฟุตบอล
ในมือผมนี่คือถ้วยรางวัลหุ่นยนต์เตะฟุตบอลแชมป์โลกนะครับปีล่าสุดซึ่งเป็นผลงานของนักเรียนโรงเรียนเซนต์คาเบรียลไปดูฝีเท้าของหุ่นยนต์นักเตะเหล่านี้กันครับอยู่ด้านหลังนี้แล้วครับ
ความจริงแล้วเด็กไทยสร้างชื่อในสนามบอลโลกหุ่นยนต์นี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ปีที่แล้วประมาทพลาดไปไม่ได้มาสักรางวัลเดียว ปีนี้จึงเป็นนัดล้างตา แล้วน้องๆเซนต์คาเบรียลกลุ่มนี้ก็ทำสำเร็จครับ คว้าที่หนึ่งมาได้ ส่วนที่สองนั้นก็ยังเป็นเด็กไทยนะครับ จากโรงเรียนโยธินบูรณะทำให้ปีนี้สองทีมไทยเคลียร์เจ้าภาพลงไปอยู่ที่สาม กติกาการแข่งขันท้าทายนะครับ คือต้องสร้างหุ่นยนต์ที่ฉลาดพอจะวิ่งไล่ตามจับบอลแล้วเล็งยิงเข้าประตูฝั่งตรงข้าม กับสร้างหุ่นอีกตัวมาเป็นผู้รักษาประตู super save ซึ่งปีนี้ปรับปรุงหุ่นโกตัวนี้ให้ดีขึ้นนะครับ ส่วนตัวยิงนั้นออกแบบมาใหม่ทั้งหมด
ก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยจะพัฒนาจากของเดิมตรงที่หุ่นเนี่ยจะเร็วขึ้นครับ แล้วก็สามารถสามารถเลี้ยงบอลได้ดีขึ้นครับ ก็แล้วมันจะมีเพิ่มในส่วนของการหลอกคู่แข่งด้วยครับ ให้สามารถยิงประตูได้มากขึ้นครับ
อีกดีกรีแชมป์โลกเป็นประเภทหุ่นยนต์อัตโนมัติครับ รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี นักเรียนโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล ไปฝ่าฟันจนคว้าชัยชนะมาครองได้ กติกาจะเปลี่ยนทุกปีนะครับ คราวนี้เขาเน้นเรื่องของอวกาศ หุ่นยนต์ของเด็กๆจะต้องทำภารกิจเคลื่อนย้ายแผ่นโซลาร์เซลล์ให้ได้สำเร็จ ซึ่งนักเรียนของเราสามารถออกแบบกลไกไว้อย่างดี แถมยังอ่านเกมขาด เตรียมตัวมาพร้อมกว่าชาติอื่นๆครับ จนได้แชมป์มาครองโดยในกลุ่มหุ่นอัตโนมัตินี้ เด็กไทยยังคว้ารางวัลรองชนะเลิศมาอีกถึง สี่ รางวัล
เรื่องของวิชาการเนี่ยต้องต้องขอเรียนให้ทราบนิดหนึ่งนะครับว่าเด็กที่อยู่กับชุมนุมเรานั้นเป็นเด็กที่เรียนออยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับมาถึงดีนิดหน่อยนะไม่ใช่เด็กที่เป็นเด็กที่เก่งของของทางโรงเรียนนะครับแต่ว่าเด็กชุดนี้จะมีความสามารถพิเศษ แล้วก็มีความตั้งใจความมุ่งมั่นของเขาเนี่ยแหละครับว่าเขาถึงแม้เขาอาจจะเรียนไม่ไม่ใช่ห้องกิฟต์หรือห้องที่ ที่ที่เก่งกว่านี้ แต่ว่าเขา ก็สามารถทำได้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขามีพลังใจในการที่จะทำครับ
พวกผมผ่านการมุมานะฝึกซ้อมมุ่งมั่นพยายามมาทั้งปีครับ ซ้อมทุกวันครับ
แค่ซ้อมอย่างเดียวเหรอมีอย่างอื่นอีกไหม
ทำสมาธิครับ ความเอาใจความมีระเบียบวินัยในการซ้อมครับ ตอนแรกพวกผมไม่รู้เลยครับ ว่าจะทำหุ่นแบบไหนครับพวกผมทดรื้อทดลองรื้อประกอบหุ่นใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะ work ที่สุดครับ
ส่วนรางวัลสุดท้ายคือหุ่นยนต์เก้าอี้นวดครับจากโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์กทมนี้เองได้รางวัลขวัญใจมหาชนหลังตัวแทน สี่สิบแปด ประเทศต่างโหวตให้หุ่นยนต์ของเด็กไทยได้รางวัลคิดสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมเพราะคนอื่นทำแต่หุ่นสำรวจอวกาศแบบเครียดเครียดเครียดแต่หุ่นเด็กไทยเราสร้างมานวดนวดนวดให้กับนักบินอวกาศครับซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่านี่ก็เป็นสิ่งจำเป็นบนอวกาศเหมือนกัน
อ๋อ เราทำหุ่นยนต์ที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ ส่วนมากคนอื่นจะทำในเรื่องของการสำรวจหรือประมาณนี้ แต่เราทำในเรื่องของการนวด แล้วเรานำเอกลักษณ์ของไทยซึ่งเป็นลำไทยเนี่ยค่ะ ไปเผยแพร่ในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยค่ะ
แม้หุ่นยนต์เหล่านี้จะเป็นตัวต่อของเล่นนะครับแต่ว่าภายในก็ประกอบด้วยการเขียนโปรแกรมสมองกลที่ซับซ้อนเป็นฝีมือของเด็กๆซึ่งจะเป็นรากฐานที่สำคัญให้เยาวชนคนเก่งเหล่านี้ได้คิดค้นสร้างสรรค์เทคโนโลยีเพื่อชาติของเราครับพีรพลอนุตรโสตสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน